ครับผมสวัสดีครับในวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำ เว็บคาสิโน สล็อตนะครับ ที่แจกเครดิตฟรีนะครับ วิธีรับเครดิตฟรีนะครับผม ขั้นตอนแรกก็สมัคร เข้ามาก่อนนะครับ สมัครเสร็จพอสมัครเสร็จ พอสมัครเสร็จแล้วก็สามารถมาทำตามผมได้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ก็สมัครนะครับ ผมได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ ขั้นแรกก็พอสมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ กดคลิก เข้าสู่ระบบแล้วก็ใส่ user username และ password ควร แคปหน้าจอไว้หรือว่า ควรบันทึกไว้นะครับ กันลืมครับผม รอสักครู่ครับ ครับผม ครับพอเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม พอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมาที่คำว่าแชร์นะครับผม ถ้ากดแชร์ไม่ได้นะครับ ให้ รีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตหน้า ใหม่แล้วก็กดแชร์ใหม่นะครับผม ก็ เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้าเฟซนะครับ หน้าเฟซเราก็พิมพ์แฮชแท็กว่า แจกเครดิต แจกเครดิต ฟรี ห้าร้อย ครับผม แล้วก็ทำการเปิด สถานะนะครับ ทำการเปิด อ่า เปิดสถานะตรงไหน เพื่อนก็เพื่อนนะครับโอเค การเปิดสถานะแล้วก็โพสต์ลงนะครับผม จะเห็นว่า มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อกี้บอกว่าเครดิต ฟรีเข้านะครับ แล้วก็รีเซ็ตหน้าดูนะครับ ครับผมนี่ครับก็จะมี เงินเข้ามานะครับที่มันบอกว่าเครดิตฟรีห้าร้อยแต่เงินจะเข้าแค่ร้อยหนึ่งนะครับผม ก็ สามารถนำไปทำการเดิมพันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าสงสัยอะไรยังไงอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่า สอบถามผ่าน ไลน์ได้นะครับ จะมี ผมจะมีเว็บที่แจกเครดิตฟรีมาแนะนำเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามฝากกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม